ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเดอะมูดเซนต์ จำหน่ายเครื่องหอมที่ใช้ภายในบ้าน และบริการกระจายกลิ่นหอมสำหรับร้านค้า โชว์รูม และโครงการต่างๆ สนใจติดต่อสั่งซื้อ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลเวสเกต เดอะมอลล์บางกะปิ ร้าน แอทเฟิร์ส เอ็ม บี เค เซ็นเตอร์ สั่งซื้อทางออนไลน์ เดอะมูดช็อป ดอท คอม เบอร์โทร ศูนย์หกห้า หกหกห้า แปดสองเก้าเจ็ด
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ พี่ฝนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเออติดสายใช่ไหมติดสายใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณใช่ค่ะ สายชนสายชน
เออไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาฮะเออ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวช็อกเราอีกหลายหลายช่องไม่เป็นไรสนุกดีพี่เนาะเออนะครับโอ้โหมีแฟนๆรายการรอพี่ฝนกันเยอะเลย
ค่ะ อ๋อขอบพระคุณมากค่ะ
อ๋อนะครับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่านะถ้าเกิดว่าไม่มาก็จะมีคนถามหาแล้วนะ
อ๋อจ้าขอบคุณนะคะที่ถาม
เออ <laughs> เออนะครับก็ดึกสักนิดขออภัยด้วยนะพี่ฝนนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะดึกๆพี่ฝนสะดวกกว่า
อ๋อจริงเหรอฮะ
ได้คุณเนตไม่ต้องเกรงใจใช่ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าใช่เพราะเอาจริงๆนะพี่ฝนอะดึกๆอะจะดีหน่อยเพราะว่าหนึ่งบางทีพูดตรงนะคะเดอะช็อคเขาก็จะจัดรายการแบบ
อืม
ประมาณคุณอย่างเงี้ยมันก็จะชนกัน
อ่า อ่า
แล้วก็บางทีดึกๆเนี่ยพี่ฝนนอนดึกได้ไม่เป็นไรค่ะคุณเนตร
โอเคฮะ
จ้า
เดี๋ยววันหลังผมไปตามรอยผีแถวๆใกล้ๆบ้านพี่ฝนจะชวนพี่ฝนมานั่งด้วย
ได้ค่ะ มาเลยค่ะ
นะ
ได้ได้ได้อยากจะให้ไปบางที่
<laughs> ผมกลัวจะไม่กลัวสิพี่ฝนเป็นคนแถวนั้น <laughs> เคยเคยให้
<chuckles> ใช่ใช่จริงๆคุณ
เออ
ท้องถิ่นพาไปเราไม่กลัวแต่คุณมันจะกลัวใช่ไหม
ใช่วันนั้นผม
แต่ว่าพี่ฝนไม่กลัวไงชิน
ผมไปวัดระมุดไอ้
ค่ะ
น้องๆที่เป็น เอฟ ซี มารอกันเต็มเลยพี่แล้วก็ให้น้องเขาไปนั่งตรงบริเวณที่เอ่อมันมีเหตุการณ์ต่างๆเนาะเขาไม่มีความกลัวอะไรเลยเรายังนึกในใจว่าโอ้ยเรารู้สึกแบบเออคนท้องถิ่นที่เขาอยู่เขาก็เขาผ่านประจำเขาคงไม่กลัวละแต่เราไปเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามันมันน่ากลัวใช่ไหมฮะ
จ้ะ ค่ะ ใช่ เหมือนเหมือนทางที่พี่ฝนบอกคุณเนตรอะนะ
เออ เออ
เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าอ่าสมัยนั้นนะโต๊ะจีนผีแถวบ้านพี่ฝนไง
อืม
ที่ทำเพื่อว่าล้างล้างป่าช้าด้วยด้วยหลายอย่างบ้านพี่ฝนนะขี่ผ่านอ่าฮวงซุยหลุมศพและผ่านป่าช้าไปเลยคุณรถผ่านกันสบายแต่ถ้าพวกคุณเนี่ยพี่ฝนกล้าท้าเลยว่าไม่กล้าเพราะมันเป็นเรื่องราวเล่ากันมาเนี่ยนานแล้วมันมันน่ากลัวหลายๆอย่างเดี๋ยวไว้จะบอกคุณเนตร
เหรอ อืม อือหื อ
แต่ถ้าคุณเนตรมาเนี่ยพี่ฝนเนี่ยคุณเนตรชวนพี่ฝนไปที่อื่นดีกว่าพี่ฝนไม่กลัวเพราะที่ฝนจะพาไปเนี่ยคุณเนตรไม่กล้านั่งหรอกมันมันโอ้โหมันเป็นเรื่องราวแบบ
นั่นไง นั่นไง
ใครๆก็ต้องรู้จักว่าที่นี่เป็นสุสานร้อยร้อยปีนะคุณเนตรเป็นร้อยปีใช่ค่ะ
นั่นไง เหรอ โอ้ย
โบสถ์กับวัดเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณสองกิโล โบสถ์อยู่ในป่าช้าใช่
เอ้า โอ้โห
บ้านพี่ฝนน่ะจ้ามันเป็นตำนานเรื่องเล่า
โบโบโบสถ์อยู่ในป่าช้าเหรอพี่
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ต้นลานต้นลานคู่อะที่เขาตัดไปสมัยนั้นนะนะก่อนที่จะมาทำอ่าโรงพักสมัยเนี้ยนะคะก็เป็นต้นลานคู่ต้องห้ามเหมือนเป็นเปรตผัวเมียอะไรสักอย่างเลยค่ะที่ทำไม่ดีเกี่ยวกับวัดไว้
อืม
แล้วก็อ่าศาลอ่าที่ตั้งทุกวันเนี้ยก็เป็นศาลของอากงอาม่าที่เหมาแท็กซี่อะนะคะ
อืมอืมอืม
ที่เคยมีเรื่องเล่าว่าเหมาแท็กซี่มาส่งช่วงงานเชงเม้งอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเป็นตำนานเรื่องเล่าหมดเลยคุณที่จะมากัน
อ๋อ โอ้โหน่าสนใจน่าสนใจพี่ฝน
ใช่ค่ะ
โอ
ใช่ใช่คือถามว่าถ้าจะไม่ไม่กลัวแต่ว่าเป็นการชวนเล่าผีไปด้วยนั่งคุยกันไปด้วยเนี่ย
้ อืม
พี่ฝนได้อรรถรสดีนะ
อ๋อดีฮะมันต้องมันต้องให้คน
ได้นั่งชนหน้ากัน
ให้คนรู้ไปด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเราไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมันจะทำให้อรรถรสในการที่เขาชมเนี่ยเขาจะไม่ไม่รู้ไปกับเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าแต่ถ้ามีคนรู้ด้วยว่าตรงนี้คืออะไรและประวัติความเป็นไปมันมาเป็นไงเนี่ยมันจะสนุก
ใช่ค่ะ ใช่ แค่แค่คุณถ่ายรีวิวประกอบก็คุณจะแบบอื้อหือหลอนแน่นอน
อือหื
พาเที่ยวแล้วเลี้ยวไปหลอนจริงเที่ยวไหว้พงไหว้พระตลาดน้ำดำเนินเสร็จใช่ไหมแล้วหักมุมมาเลยคุณเข้าป่าช้า
อ อ้าว เอาเออเอาพี่
<chuckles> ใช่ปะล่ะ
ครับ
ใช่ปะล่ะ
ได้ได้ได้ยังไงอันนี้ผมจะ
จ้ะจ้ะ
list ไว้เลยนะเป็นเป็นสถานที่หนึ่งที่ที่จะต้องไปอ่านะครับ
ได้ค่ะ ได้จ้ะโอเค
ในเมื่อคนพื้นที่เขาเอ่อบอกกล่าวและมันน่าสนใจ
ค่ะ
นะ
จ้ะ
ครับพี่มา เดี๋ยวเข้าเรื่องกันพี่ผมขออนุญาตปรับเปลี่ยนชื่อนิดนึงอ่าเพราะว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าพี่ฝนเนี่ยส่งเรื่องมาบอกว่าห้องเช่าหมายเลขสามนะผมว่า
ค่ะ
ห้องเช่าเบอร์สามอ่านะครับเพื่อความที่มัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะกระชับนิดหนึ่งอ่าเรื่องราวเป็นยังไงพี่ฝนเชิญเลยครับ
กระชับนิดหนึ่งได้ค่ะ จ้ะก็สวัสดีชาวพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนก่อนนะคะแล้วก็คุณเนตรด้วยก็คือเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของวันเพ็ญนะนะคะเพื่อนย้อนไปเมื่อประมาณหกปีที่แล้ว
ครับ อืม
อ่าก่อนโควิดจะมานะคะคุณเขาก็เหมือนกับแบบลาออกจากที่โรงแรมนะคะที่หัวหินน่ะไปทำงานที่อ่าชลบุรีเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเหมือนกับว่าอ่าลูกพี่ลูกน้องเขาว่าทำอยู่โรงแรมที่นั่นจะเหมือนกับว่าเอ่อทิป service อะไรพวกนี้จะดีกว่า
อืม
เป็นเมืองท่องเที่ยวที่แบบอ่าราคาสูงกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้ทำโรงแรมที่หัวหินก็ย้ายไป คราวนี้พอย้ายไปอยู่ทางทางนู้นแล้วเนี่ยเขาก็บอกเออจะต้องหาห้องเช่าเพราะเขาชอบอยู่แบบเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะเผื่อบางทีแฟนเขาลงไปเที่ยวหาบ้างอะไรบ้างเงี้ยจะได้สะดวกสบายเพราะถ้าพักอยู่กับเพื่อนตลอดมันไม่เป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ย
อืม
อ่าวันเพ็ญก็ไปทำงานโรงแรมได้ประมาณ อ่าเดือนหนึ่งก็ทนอยู่กับเพื่อนนะคะอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยแต่ลูกพี่ลูกน้องด้วย ก็แยกออกมาหาห้องเช่า คราวเนี้ยเพื่อนๆทางนั้นก็บอกว่าเออที่เนี่ยห้องเช่าอ่ะราคามันจะแรงเพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
อืม
อ่าถ้าไม่สะดวกก็อย่าเลยอยู่รวมกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย อ่าเขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองหาดูก่อนถ้าพอจะจับจ่ายได้ก็จะจะจะเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
วันเพ็ญก็เดินเดินแบบลาดตระเวนบ้างอะไรบ้างออกมากินข้าวก็คอยมองหา คราวนี้บังเอิญตัวเองอ่ะไปสะดุดสายตาไปสะดุดกับซอยซอยหนึ่งมีป้ายเล็กๆเขียนเอาไว้อะค่ะว่ามีห้องว่างให้เช่า
อืม
วันเพ็ญก็เลยอ่ะเย็นนั้นเลิกงานเอาซะเลยก็เลยมาตามป้ายเนี้ยแล้วก็ตามลูกศร ตรงเข้าไปในซอยซอยหนึ่งค่ะ ซอยนั้นน่ะมีประมาณ บ้านเนี่ยคือห่างมากคุณเนตร
อืม
เดินไปเนี่ยบ้านแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยแล้วก็เป็นเหมือนกับ ซอยเนี้ยมีการ เซ้งการ ปล่อยให้เช่าสถานที่แล้วก็กิจการเยอะมาก
อืม
วันเพ็ญก็ว่าเออทำไมถึงแบบรกร้างเหมือนซอยร้างเลยก็ไม่ได้สนใจก็พอดีว่าจะเดินหลุดพุ่มไม้อะที่เขาปลูกเอาไว้เหมือนกับแบบโดนทิ้งขว้างอะนะคะพอหลุดไปปุ๊บก็ไปเจอบ้านที่เขียนว่าห้องว่างให้เช่า
ครับ
ค่ะก็เลยไปยืนด้อมด้อมมองมองอยู่สักพักหนึ่งมองลักษณะบ้านเป็นบ้านเหมือนห้องแถวติดกันอยู่สามห้อง
อืม
เป็นรั้วหน้าบ้านทั้งสามห้องเลยนะคะมองดูแล้วเออสะดวกสบายแล้วก็ส่วนตัวดี ก็เลยกำลังจะมองหาเจ้าของบ้าน ก็พอดีมีคุณป้าคนหนึ่งอ่ะเปิดประตูบ้านที่อยู่ติดๆกับห้องเช่าออกมานะคะแล้วก็ถามว่าหนูมาหาใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ
วันเพ็ญก็บอกป้าหนูเดินตามป้ายอ่ะที่เขียนไว้อ่ะเข้ามาค่ะหนูจะมาหาห้องเช่า ป้าคนนั้นก็บอกอ๋อฉันนี่แหละเจ้าของมีเหลืออยู่ห้องเดียวนะห้องที่สามห้องริมสุด
อืม ครับ
เพราะสองห้องเนี้ยมีคนจองไว้แล้วเขาไว้ใช้ทำธุระ ไม่ได้มาอยู่หรอกอะไรประมาณเนี้ย วันเพ็ญก็บอกหนูจะขอดูภายในได้ไหมคะป้าก็เดินมาไขให้ดูให้สำรวจโอ้วันเพ็ญบอก ชอบมากมีห้องส่วนตัวห้องนึงห้องครัวห้องน้ำแล้วก็มีห้องโถงเป็นห้องแถวยาวแต่ข้างในเนี่ยจับจ่ายใช้สอยได้แบบ คุ้มอะค่ะคุณ ยิ่งราคายิ่งบอกได้เลยว่าคุ้มเดือนละ สองพัน บาท แล้วก็ไม่มีการเก็บมัดจำล่วงหน้าด้วย
อืม โอ้โฮ
ถ้าคุณเข้าอยู่วันที่สามสิบก็จะเก็บอีกทีก็คือวันที่สามสิบ
ครับ อืม
หรือวันที่หนึ่งที่คุณเข้าอะไรประมาณนี้ค่ะ วันเพ็ญก็บอกว่าทำไมอะป้าป้าไม่เก็บมัดจำล่วงหน้าหรออ้าวแล้วป้าไม่กลัวเหรอว่าเขาอยู่แล้วเขาไม่จ่ายแอบหนีออกไปอะไรเงี้ย ป้าบอกว่าไม่กลัวหรอก ขอให้มาอยู่เถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าป้าไม่อยากจะไปเก็บมัดจำเขาล่วงหน้ากลัวว่าคนน่ะที่เขาไม่มีเงินน่ะเขาไม่มีปัญญาจะมาเช่าอะไรเงี้ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็พูดไป
เออ ครับ
วันเพ็ญก็รู้สึกแบบโอ้โหปลื้มอ่ะเอ้ยทำไมเพื่อนๆมองไม่เห็นห้องเช่าตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็ดีใจตกลงกับป้าว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอีกสองวันนะวันหยุดน่ะจะขนของเข้ามาอยู่ ป้าเจ้าของบ้านเขาบอกโอเคถ้ามายังไงก็มาเลือกละกันป้าอยู่บ้านตลอด คราวนี้พอกลับไปที่ห้องก็ไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆพอฟังแล้วก็ถามวันเพ็ญอีกทีนึงว่า เอ้ยที่แกบอกว่าแกได้ห้องแล้วอะอยู่ตรงไหนนะไหนบอกอีกทีนึง
อืมอืม
วันเพ็ญบอกเอ้าก็อยู่เลยร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราไปนั่งกินกันเห็นปะมันมีฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีซอยเข้าไปซึ่งมองเข้าไปแล้วว่ามันเหมือนกับแบบซอยรกร้างอะแต่ว่ามีป้ายติดเอาไว้แล้วว่ามีห้องว่างให้เช่า
โอ้
เพื่อนๆก็มองหน้ากันแล้วก็บอกว่าเพน ตรงนั้นน่ะซอยนั้นน่ะเขาบอกว่าผีดุ
ครับ
ไม่มีใครอยู่ได้หรอกจะบอกให้ โอ้ยแกไปเช่าได้ยังไงไม่ต้องไปหรอกอยู่นี่แหละเอาไว้ให้หาที่อื่นดีกว่าไหม อุ้ยผีเผลออะไรป้าเจ้าของบ้านก็ใจดีมากเลยนะไม่เก็บมัดจำล่วงหน้าด้วยค่าห้องก็ถูกมากสองพันเองนี่ถ้าพวกแกไม่เชื่อนะก็ย้ายไปอยู่กับฉันก็ได้
อืม
ไปดูไปอยู่ด้วยกันก็ได้ไปกลัวทำไมผีเผลออะไร
อืม
อย่าไปเชื่อเขาอาจจะแบบ อ่าปูข่าวขึ้นมาก็ได้ว่าเอ่อตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยเพื่อกันไม่ให้คนน่ะเข้าไปจับจองเนื้อที่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะก็คิดในแง่ดีไป
ครับ
เพื่อนๆก็มองหน้ากันแล้วบอกว่าเขาพูดกันมามันเป็นเรื่องจริงนะแกซอยร้างนั่นน่ะไม่มีใครเขาอยู่หรอกจะไม่มีคนอยู่ได้ไงก็ฉันเดินไปวันเนี้ย ป้าเจ้าของบ้านที่มาเปิดห้องให้ดูเลย วันเพ็ญก็ไม่เชื่อคุณเป็นเราเราก็ไม่เชื่อเนาะ
อืม อา
เพราะว่ามันถูกแล้วก็ห้องออกจะกว้างขวางอะค่ะสะดวกสบายด้วย
ครับ
เดินมาแค่สองซอยก็มาทำงานได้เลย วันเพ็ญก็รอจนถึงวันหยุด พอถึงวันหยุดก็ทำเรื่องราวย้ายของเข้ามา จัดเตรียมขอกุญแจป้าเสร็จก็กวาดถูบ้านเหมือนแบบมีความสุขกับคุณวันนั้นน่ะ
อืม
พอตกเย็นปุ๊บก็ไปซื้อของกลับเข้ามากิน เหมือนเพลียคุณไม่รู้ทำยังไงนะอาบน้ำรีบอาบน้ำแล้วก็นอนเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงาน
อืม
คืนแรกผ่านไปเพื่อนๆก็เหมือนตั้งตารอเลยคุณว่าเมื่อคืนเจออะไรไหมยังไง
เออเออ
ก็ถามวันเพ็ญนะคะวันเพ็ญบอกจะบ้าเหรอนอนหลับสบายมากเย็นมากพัดลมตัวเดียวแกแต่เย็นเหมือนเปิดแอร์เลยนะไม่ได้มีอาการแบบร้อนรนหรือว่าเจออะไรเลยปกติทุกอย่าง เพื่อนๆก็บอกจริงเหรอหรือว่าคืนแรกอ่ะก็ยังแซวอีกคุณว่าคืนแรกผีไม่รู้หรือเปล่าว่าแกไปอยู่วันเพ็ญบอกจะบ้าเลย
อืม
ผีอะไรจะไม่รู้โอ้ยพูดไปเรื่อยเปื่อยพอพอแล้วไม่คุยแล้ววันเพ็ญก็ตัดบทค่ะคุณ
ครับ
อ่าพอผ่านไปคืนที่สองวันเพ็ญก็กลับมาซื้อของเขามากินก็เห็นป้ายืนทำอะไรอยู่หน้าบ้านไม่รู้ค่ะก็ทักทายคุณป้าป้าก็ยิ้มให้ด้วยอ่าไมตรีจิตแต่คุณนะรอยยิ้มแบบอ่อนละมุนน่ะวันเพ็ญบอก
อืม
สงสัยพวกนั้นจะประสาทบอกป้าเขาเป็นคนสติไม่ค่อยดีแกออกจะอัธยาศัยดีสไตล์อะไรประมาณเนี้ยค่ะคิดในใจแล้วก็เข้าบ้านไป
อืม
อาบน้ำอาบท่ากินอะไรเสร็จ วันเพ็ญก็ กลับเข้ามาดูโทรศัพท์มือถือนะคะดูละครในโทรศัพท์ ดูไปดูมาก็เหมือนจะเคลิ้มหลับ พอเคลิ้มหลับไปวันเพ็ญบอกได้ยินเสียงเหมือนกุกกักกุกกัก
อืมอืม
เหมือนอะไรสักอย่างคุณเนตรดิ้นหรือว่ากำลังทุบหรือทำอะไรอยู่ค่ะกุกกักกุกกักวันเพ็ญก็ตกกระใจตื่นแล้วก็นั่งตั้งสติฟังอะค่ะว่าเสียงมาจากตรงไหนตั้งสติฟังได้สักพักนึงก็ว่าเหมือนมาจากข้างๆห้องก็เงี่ยหูฟังอะค่ะคุณ
อืม
เสียงมันกุกกักกุกกักสักพักหนึ่งแล้วก็เงียบไปวันเพ็ญคิดในใจว่าป้าบอกว่ามีคนเขามาเช่าเอาไว้ทำธุระเก็บของไม่ใช่ว่ามีอะไรเข้าไปในห้องนี้แล้วไปติดอะไรเข้าหนูงูหรือว่าแมวหรืออะไรพวกนี้นะคะก็คิดไปต่างๆนานาว่า
อืม
เดี๋ยวเช้าว่าจะบอกป้าว่าห้องข้างๆเนี่ยป้าให้เขามาเปิดดูบ้างนะเพราะว่ามีอะไรไม่รู้ดิ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันเพ็ญก็กลับเข้าไปนอนพอไปนอนเริ่มหลับก็ได้ยินอีกแล้วคุณกุกกักกุกกักกุกกักได้ยินเสียงแบบนี้ค่ะวันเพ็ญก็ว่าเฮ้ยมันต้องมีตัวอะไรเนี่ยห้องนี้แน่ๆเลยเนี่ยเสียงมันดังอยู่อย่างเงี้ยก็คือคืนนั้นหลับตื่นๆอย่างเงี้ยคุณ
เออ ครับ
ก็จนเช้าก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จๆก็ไปทำงานเพื่อนๆก็ถามอีกแล้วคุณเฮ้ยเมื่อคืนเจออะไรป่ะวันเพ็ญบอกเจอทุกคนว่าเฮ้ยจริงอ่ะเจออะไรเจออะไรเล่าเลยเล่าเลยเจออะไรไม่รู้ยังไม่รู้เพราะมันมาจากห้องข้างๆ
อืม
เสียงมันดังเหมือนหนูหรือแมวหรืออะไรสักอย่างมันมันโดนแบบรัดหรือโดนติดกับดักอะไรเงี้ยค่ะคุณนึกดูนะมันดิ้นน่ะอะไรประมาณเนี้ยเสียงมันเป็นประมาณนี้แต่ไม่ได้เจอผีเจออะไรนะแล้วเมื่อเช้าเนี่ยจะบอกป้าแต่ไม่เจอป้าเขากะว่าเดี๋ยวเย็นเนี้ยจะบอกเขาอะไรประมาณเนี้ยวันเพ็ญก็เล่าไปเพื่อนๆบอกว่าโถนึกว่าเจอผีวันเพ็ญบอกรำคาญมากคือไม่อยากคุยกับใครแล้วเบื่อคือคนมันไม่มีไม่เจอก็อยากให้เจอ
อืม อืม ก็จะให้เจอเออ
ใช่ค่ะจะให้เจออยู่งั้นนะวันเพ็ญบอกประสาทก็กลับมาช่วงเย็นวันเพ็ญก็ซื้อของเข้ามาไว้กินเหมือนเดิมค่ะก็มองไปที่บ้านป้าวันนี้ก็ไม่เห็นบ้านป้าเห็นแต่ไฟอ่ะหน้าบ้านเปิดอยู่อ่าแล้วก็ไฟสองห้องเนี้ยไม่เคยปิดเลยนะคุณวันเพ็ญบอกตั้งแต่ไปอยู่เนี่ยไฟหน้าห้องสองดวงเนี่ยไม่เคยปิดเลย
อืม
ก็คิดว่าเออคงจะตามไฟไว้อะไรประมาณเนี้ยค่ะว่าเออแบบค่ำมืดดึกดื่นกลัวไม่มีแสงไฟอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าห้องทำธุระเสร็จแล้วเสร็จก็เหมือนเดิมดูอ่าโทรศัพท์มือถือคราวนี้พอนอนดูไปดูมาสักพักหนึ่งคุณเนตรมันเหมือนกับตัวเองอะเริ่มจะหลับพอเริ่มจะหลับก็ได้ยินเสียงเหมือนผัวเมียทะเลาะกัน
อืม
มึงจะหนีไปกับใครอะไรยังไงกูรู้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มึงวางแผนไว้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องหวังนะว่ามึงจะได้ไปมึงอยู่นี่แหละเสียงปิดประตูดังปั้ง
โอ้ย
วันเพ็ญก็เงี่ยหูฟังเฮ้ยหรือว่าข้างๆห้องเขามาแล้วแล้วเขาทะเลาะกันหรือยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็ก็ฟังก็ตั้งใจฟังเลยคุณ
ครับ
ปล่อยปล่อยเสียงเหมือนผู้หญิงเคาะประตูอะค่ะแบบปล่อยปล่อยเปิดประตูเปิดเปิดเปิด วันเพ็ญคิดในใจจะออกไปดีไหมชั่วโมงนั้นเหมือนเราแล้วคุณ
อืม
ออกไปดีไหมหรืออุ๊ยไม่ดีกว่า
ผัวเมียกันทะเลาะกันอืม
ใช่ค่ะอุ๊ยอุ๊ยหรือไม่ดีกว่าวันเพ็ญบอกแล้วถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาใครจะช่วยอะไรประมาณเนี้ยไม่ไม่ไม่ดีกว่าเพราะว่า ป้าเจ้าของบ้านเดี๋ยวเขาก็ต้องมาห้ามเองแหละ
อืม
ก็ นั่งฟังนั่งฟังสักพักหนึ่ง เสียงเหมือนกับแบบ ผู้หญิงร้องคุณ ปล่อยโอ้ยปล่อยเจ็บฉันเจ็บปล่อยปล่อยฉัน แล้วก็เสียงเดิมคุณกุกกักกุกกักกุกกัก
อืม
วันเพ็ญบอก เฮ้ย เสียงเขาดิ้นหรือเขาเป็นไรนะเงียบไปแล้ว วันเพ็ญบอก ชั่วโมงนั้นนะอยากจะออกมาดูคุณแต่กลัวไงกลัวคิดในใจว่าเอานะมีอะไรเดี๋ยวป้าเขาก็จัดการเองแหละ
อืม
วันเพ็ญก็นอน นอนไปพอเช้า เพื่อนๆก็ถามเหมือนเดิมมาคุณเจอไหมเจอไหมอะไรเงี้ยหยอกมันไม่บอกไม่เจออะไรเลยจ้ะมีเพื่อนบ้านมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยแต่เมื่อคืนเนี่ยเขาทะเลาะกัน
อืม ครับ
ฉันก็ไม่ได้ออกมาดูหรอกอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนก็อึ้งเหรอมีเพื่อนบ้านด้วยเหรอบอกเออมีเพื่อนบ้านเมื่อคืนแต่เขาทะเลาะกันฉันว่าเดี๋ยววันนี้ฉันจะบอกป้าเขาว่า ห้องข้างๆเขาทะเลาะกันป้าเขารู้มั่งหรือยังอะไรเงี้ยเพราะเมื่อคืนเนี่ยเสียงมันเงียบไปก่อนหรือฉันหลับก็ไม่รู้นะ
อืม
อะไรประมาณนี้ก็ผ่านไป พอผ่านไปที่คืนที่สี่ คราวนี้วันเพ็ญบอก ป้าก็ยังไม่เจอคุณ ก็ไม่เจอก็เห็นไฟเหมือนเดิมบ้านป้าห้องสองห้องนี้เปิดไฟตามหน้าบ้านไว้ วันเพ็ญก็เข้ามาบ้านคือ เอาเป็นว่าไม่สนใจดีกว่าเข้าบ้านเลยปิดประตูล็อกกลอนเหมือนเดิมอาบน้ำอาบท่าเสร็จ
อืม
ก็กินอะไรเสร็จเหมือนเดิมค่ะคุณ ก็นอนดูโทรศัพท์ ชีวิตไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้เที่ยวกลางคืนอะไรนะคะเพื่อนฝูงก็ไม่มีใครมา
อืม
ก็นอน คราวนี้พอนอนหลับไปสักพักหนึ่งอะ วันเพ็ญบอก ได้ยินเสียงชัดเจนเลยว่า เหมือนมีคนน่ะอยู่หน้าบ้านน่ะ เยอะมากคุณ วันเพ็ญก็ เงี่ยหูฟังว่าใครเขามาอออะไรกันเรียกใครนะพยายามนั่งฟังอะคุณว่าเสียงมันดังมาก ตื่นขึ้นมาสักพักวันเพ็ญบอก เฮ้ยเขาคุยอะไรกันดังมากเลย จะเปิดไปดูไหมก็ไม่ไม่เปิดดีกว่าก็กลัวคนเดียวอยู่คนเดียว
อา
เสียงคุยสักพักหนึ่งแล้วก็เสียงเงียบ เงียบแล้วก็คุยขึ้นมาอีกเหมือนคนคุยกันนะคะข้างหน้านะคะ
ครับ
แล้วก็เงียบ กุกกักกุกกักกุกกัก ได้ยินเสียง อะไรอีกแล้วคุณแบบเนี้ย คุณเป็นบอกพรุ่งนี้เป็นไงเป็นกันไม่เอาละต้องถามป้าแล้วว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
ไอ้เสียงดิ้นเนี่ยมัน มันได้ยินตลอดเลย
อืม ๆ
คือเว้นช่วงก็ได้ยินหลับไปตื่นขึ้นมาก็ได้ยินแบบเนี้ยกุกกักกุกกักอยู่เงี้ย ไม่เอาละเดี๋ยวถามป้าเลยว่าห้องเนี้ยที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาเป็นอะไรกันหรือเปล่าแล้ว เมื่อคืนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเช้าค่อยถามดีกว่า
ครับ
ด้วยความที่ไม่อยากรู้อะไรมากคุณก็กลัวด้วยอ่ะก็นอน พอเช้า ตื่นมาก็มองไปก็เหมือนเดิม ป้าก็ยังไม่ตื่นจะไปรอเรียกก็ใช่เรื่องคุณ
อืม
ต้องรีบเข้างานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดินเดินออกไป คราวนี้พอเดินออกไปเนี่ย บังเอิญวันนี้ไปเจอกับแม่ค้าผลไม้ที่แบบอ่าปั่นรถขายอะนะคุณปั่นสามล้อนะคะเป็นแม่ค้าผลไม้
อา ครับ
เขาก็จอด เขาก็ว่าหนู หนูเดินออกมาจากซอยนี้เหรอ วันเพ็ญบอกค่ะเดินมาจากซอยเนี้ยจ้ะ ซอยนี้มีคนอยู่ด้วยเหรอ
อืม
ซอยนี้ผีดุนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ค้าก็พูด
อุ๊ย โอ้
วันเพ็ญบอก ผีดุยังไงป้าก็หนูก็อยู่ในซอยนี้แหละหนูมาอยู่ได้สี่คืนแล้วนะไม่เห็นเจออะไรเลย เนาะจริงเหรอ ป้าเจ้าของบ้านน่ะ เขาไม่ค่อยดีอยู่นะตั้งแต่ลูกเขาอะฆ่ากันตายเสียชีวิตไปอะแกก็สติไม่ดี
อื้อฮือ อืม
แกไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอกบางทีต้องไปรักษาตัวที่จิตเวชอะไรเงี้ย วันเพ็ญก็เริ่มอึ้งคุณฮะ อะไรนะ ลูกเขามีฆ่ากันตายเหรอพี่เอ่อป้าอะไรเงี้ยก็ถามไปพูดไปละล่ำละลักคืออยากรู้เรื่องราวต่อค่ะพอดีว่า
อืม
เขาก็ไม่เล่าเยอะเขาก็ไม่พูดเยอะไม่อะไร สักพักหนึ่งคุณ วันเพ็ญก็เดินไปคิดในใจว่าถ้าเพื่อนถามจะพูดดีไหมจะเล่าดีไหม เอหรือว่าไม่เล่าดีเดี๋ยวมันพูดกันเยอะไปถูกไหมก็ไม่เล่าคราวนี้เพื่อนๆก็ไม่ถามแล้วคุณเลิกถามแล้วมันคงอยู่ได้แล้วคงไม่เป็นไรหรอก
อืม
ก็เลยไม่มีใครถามอะไรก็ทำงานกันปกติ พอตกมาตอนเย็น เดชะบุญ เหมือนจะกำลังจะเดินเข้าซอยก็เจออ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ อ่าสามล้อพวก
อา ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอืม
พ่วงข้างอะนะคะคุณ อ่าประมาณนั้นเขาก็บอกว่านี่นี่ถามหน่อยสิเห็นเดินเข้าไปในซอยเนี้ยทุกวันเลยบ้านอยู่ในนี้เหรอยังมีคนอยู่อีกเหรอซอยเนี้ย
อื้อฮือ
วันเพ็ญบอกว่า ทำไมคนถามหนูแบบนี้ทุกนั้นเลยอ่ะหนูมาอยู่เนี่ยคืนนี้จะเป็นคืนที่ห้าแล้วหนูมาเช่าบ้านเนี่ยที่เขาเขียนป้ายเนี่ยอยู่ น้องห้องเช่าที่อยู่ในเนี้ยมีสามห้องใช่ป่ะ ใช่สามห้องหนูอยู่ห้องที่สาม น้องจะพูดให้ฟังนะ ไอ้ห้องเช่าที่น้องเข้าไปอยู่เนี่ยเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะ ป้าน่ะที่เป็นเจ้าของ เจ้าของบ้านน่ะ เขามีลูกชาย
อืม
ลูกชายเขาน่ะ ฆ่าลูกสะใภ้ตาย
อ๋อ
กว่าเรื่องราวกว่าตำรวจจะรู้อ่ะ ศพของลูกสะใภ้อ่ะนอนอยู่ในห้องเช่าอ่ะจนขึ้นอืดเลย
โอ๊ ย
จนคนข้างๆห้องอ่ะที่อยู่อีกสองห้องอ่ะเขารู้เขาได้กลิ่นเขาก็เลยไปตามป้าแต่ป้าเนี่ยเขาปิดบังแทนลูกเขา
อือ ๆ
แล้วพูดขึ้นมาเองเลยไม่มีอะไรไม่มีการฆ่ากันอะไรเงี้ย คราวนี้คนที่ได้ฟังอ่ะเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจ
อืม
พอไปแจ้งตำรวจมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าลูกชายหนีไปไหนอะไรยังไงไงเพราะลูกสะใภ้นั่นอยู่ห้องริมกับลูกชายนั่นแหละและไอ้สองห้องนั่นน่ะมันบอกว่ามันได้ยินเสียงอะคนทะเลาะกันน่ะทุกคืนเลยเขาก็คิดว่าเป็นลูกชายกับลูกสะใภ้เนี่ยทะเลาะกันก็ไม่มีใครอยากจะยุ่งอ่ะ
ครับ
คราวนี้ป้าเนี่ยที่เป็นเจ้าของห้องเช่าจะเล่าให้ฟังนะน้อง เขาก็เหมือนจิตหลอนนะจิตตก บางทีก็เหมือนเดินออกมาคุยกับลูกชาย
อืม
ลูกสะใภ้ และที่เขาลือกันหนักขึ้นก็คือ กระดูกศพลูกสะใภ้อะไรพวกเนี้ยที่เป็นกระดงกระดูกอะไรอ่ะเขาเก็บไว้สองห้องนั่นแหละ
อืม
ลูกชายเขานะก็ยิงตัวตาย
เฮ้ย
ไอ้ห้องที่หนึ่งห้องที่สองนั่นน่ะ
ครับ
เขาให้ลูกของเอากระดูกอ่ะของลูกสะใภ้กับลูกชายเนี่ยเอาไว้ทั้งสองห้อง
โอ้โห
ส่วนไอ้ห้องที่สามน่ะมันเป็นห้องที่ถูกฆาตกรรมถูกไหมเขาก็ปล่อยให้เช่าเคยมีคนมาเช่าแล้วเขาก็เจออยู่กันไม่ได้
เฮ้ย
น้อง
อือหือ
ทางที่ดีอย่าอยู่ต่อเลย วันดีคืนดีอ่ะมีคนเล่าให้ฟังว่าวิ่งออกมากลางคืนเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม อยู่ดีๆเห็นภาพผู้หญิงกับผู้ชายมายืนแทงกันตายอ่ะ
อือหือ
แล้วผู้หญิงอ่ะก็ดิ้นลงไปกองอยู่กับพื้นอ่ะ
ครับ
เป็นน้องน้องคิดว่าเจอผีหรือเจออะไร วันเพ็ญบอกขนลุกเย็นหัวเลยคุณครั้งแรกอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
คือได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก ไอ้ห้องสองห้องหนึ่งกับสองนั่น เก็บกระดูกลูกชายกับลูกสะใภ้
อือหือ
ป้ารักษาตัวไปจิตเวช
ครับ
คุณว่ามันเชื่อมโยงกันไหม วันเพ็ญบอกแทนที่จะเดินเข้าไปในห้อง ตัดสินใจเลยคุณไม่แปลกใจเลยว่า ซอยแถวนั้นนะที่เดินเข้าไปเนี่ยทำไมสองฝั่งถึงเซ้งถึงปิดกิจการ เพราะเขาเจอผีคุณ
อือหือ
วันเพ็ญก็เปลี่ยนเส้นทางเลยไปหาเพื่อน
อืมอืม
แล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าคืนนี้ขอนอนก่อนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงจะไปขนของออกมา
ครับ
รู้แล้วทำไมเขาไม่เก็บค่าเช่าล่วงหน้า มัดจำเขาก็ไม่เก็บ รู้แล้ว วันเพ็ญบอกไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนหรอกคุณแต่ไอ้เสียงที่ได้ยินกับไอ้สิ่งที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยคุณ เหมือนคุณเนตรกับพี่อ่ะ
ครับ
คุณจะเล่าเรื่องเดียวกันไหมกับที่พี่เห็นน่ะ
เออ
อยู่ห่างกันขนาดนี้ไม่รู้จักกันด้วยค่ะ
ครับ
เพื่อนๆก็เลยบอกก็บอกแล้วไงว่าซอยนี้ผีมันดุ
อือหือ
เนี่ยค่ะห้องเช่าเลขที่สาม
อื
ประมาณนี้คุณ
ม สุด
ห้องเบอร์สาม
สุดท้ายก็ได้ย้ายออกมาถูกป่ะ
ย้ายออกมาคุณอยู่ไม่ได้ค่ะ
โอ้โห โอ้ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนั้น คือ จะด้วยอะไรก็ไม่รู้คุณป้าก็น่าจะอ่าขอโทษนะมีอาการป่วยๆอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วบางคนก็แบบมาขอเช่าอ่ะอ่ะเราก็ให้เช่าก็เลยไม่ได้เก็บค่ามัดจำ
ใช่ใช่ ค่ะ ให้เช่าไป จ้ะ
โอ้ย
อยู่ได้ก็อยู่อะไรประมาณนี้คุณเพราะว่าแกก็มีพยาบาลส่วนตัวดูแลอยู่นะหลังจากที่วันเพ็ญย้ายออกมาก็ไปถามดูนะคะว่าแกก็แบบขอโทษนะเหมือนกับว่า
อืม
เออไม่ได้ตั้งใจจะหลอกหรอกเพียงแต่ว่าเผื่อว่า ลูกของแกเนี่ยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่คงจะไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้มีการเช่ามานานแล้วไงคุณแกก็ไม่รู้ว่าคนที่แปลกปลอมเข้ามาเนี่ยเจอเกือบทุกรายแบบเนี้ยแต่แกก็ยังจะปล่อยอยู่เพราะว่าแกคิดว่าแกไม่อยากเอาลูกชายกับลูกสะใภ้นะไปไหนเพราะลูกสะใภ้น่ะก็ไม่ได้มีญาติ
อืม อืม อืม
แกก็รู้สึกว่าผิดอะที่ลูกชายไปแบบไปฆ่าเขาตายอะไรประมาณเนี้ย
ครับ เออ เออ
แกก็เล่าให้ฟังแกก็บอกว่าก็ไว้สองห้องเนี่ยจริงๆวันเพ็ญบอกโอ้โหคุณเนตร
อืม
คือไม่รู้จะโกรธหรือจะอะไรดีแต่ก็ขอโทษไปแล้วว่าป้าป้าปิดไปเถอะป้าอย่าให้ใครมาเช่าเลย
อืม
ป้าจะอยู่ได้ก็ป้าก็อยู่ไปถูกไหมบ้านป้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่คนที่เขามาอยู่มาเช่าแบบหนูเนี่ยมันหลอนนะถ้าเขาช็อกไปทำไงแล้วถ้าเกิด
ใช่
อยู่ดีๆแล้วห้องที่หนูนอนอยู่เนี่ยเป็นห้องที่เกิดการฆาตกรรมขึ้น
เออ
แล้วคนที่มาเนี่ยเขาไม่รู้อ่ะวันดีคืนดีที่เขาปะตรงๆอะคุณเนตรว่าตายไหมช็อกนะ
อื
อยู่ดีๆอ่ะ
ม คือข้อดีมันมีแค่เรื่องเดียวพี่ฝน
จ้ะ
คือไม่เห็นเป็นตัวเป็นตน
จริง
ข้อดีแค่นี้เองนอกนั้นโอ้โห <laughs> แย่จริงๆคือลองคิดดูถ้าเจอเป็นตัวเป็นตนแล้วเกิดอะไรกันแบบเนี้ยโอ้โหผมว่าช็อกนะ
แค่นี้เองคุณ โอ้ ช็อกนะคุณเหมือนที่
โอ้
คนนั้นเขาวิ่งไปทั้งกลางคืนที่พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะเขาวิ่งออกมาเลยว่าผีหลอกอะไรอย่างเงี้ย
อื้อหื อ เนี่ย
แล้วคุณคิดดูถ้าวันเพ็ญเนี่ยดีอย่างนะที่ว่าไม่ได้ซอกแซกอยากรู้อยากเห็นเปิดประตูออกมาพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยนะคุณนะอ่านี่คือข้อดีหนึ่งนะ
อืม อืม
พี่ฝนว่าดีนะเพราะถ้าเพนเปิดออกมาแล้วคุณคิดดูดิหน้าบ้านสองคนผัวเมียยืนรอดูคดีเก่าของเราอยู่ทำไงคุณถูกไหม
เออ ครับ อืม
โอ้โหหลอนหนักกว่าเก่า
จะด้วย เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวแล้วก็
ใช
เขาทะเลาะกันก็เป็นไม่ใช่เรื่องเรานะถ้าเป็นที่แบบขอโทษนะเป็นคนที่สอดรู้สอดเห็นอยากรู้อยากเห็นหน่อยก็คงจะต้องเปิดประตูมาดูหรือซุ่มดูแอบดูอะไรแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะได้เห็นภาพหลอนเออโอ้โหเอาละฮะนี่คือเรื่องเล่าทั้งหมดนะน่ากลัวมากพี่ฝน
่ ค่ะ จ้า ใช่ค่ะคุณ ใช่
<laughs> ไม่ผิดหวัง
<chuckles>
ไม่ผิดหวังจริง
โอ้ขอบคุณค่ะ
ๆ เฮ้ยเอาขอบคุณมากๆครับพี่ฝนนะที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามี จ้ะ เดี๋ยวถ้าไม่มีโอกาสคราวหน้าก็เดี๋ยวจะลองอ่าเกริ่นเกริ่นนำเรื่องสุสานที่บ้านให้ฟังนะเรื่องเกี่ยวกับอ่าอ่าวิญญาณสองสองสองท่านนะที่ล่วงลับไปคือเป็นทอมกับดี้นะขอโทษนะคะเขาอ่ากินยาฆ่าตัวตาย
โอ้ อืม อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้ยินดี
แล้วความเฮี้ยนนี่ความเฮี้ยนนี่คุณบอกเลยว่าติดชาร์ต
อืม
ของที่นี่ ติดชาร์ตเลยคุณ
ยินดีพี่มามา
จ้ะได้ได้
เล่าได้ทุกสัปดาห์แฟนๆรายการรออยู่
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
นะพี่
จ้าคุณเนตรค่ะ
ขอบคุณมากก่อนจะวางสายเดี๋ยวให้พี่ฝนฝากน้ำพริกหน่อยอ้าวหลายๆคน
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อไปหา
จ้ะ
พี่ฝนกันแล้วก็บอกว่าน้ำพริกของพี่ฝนอร่อยเออ
อืมขอบคุณค่ะเป็นอ่าน้ำน้ำพริกน้ำพริกกากหมูนะน้ำพริกบ้านๆนะคุณนะ
ฝากหน่อยฝากหน่อย อืม ครับ
เราก็ทำแบบเฉพาะที่มีออเดอร์นะคุณเราถึงจะทำไม่ได้หยิ่งนะคะเพียงแต่ว่า
อืม <laughs>
มันเก็บไม่ได้นาน
เออเออ
เราก็ขายเฉพาะอ่ะคุณห้ากระปุกสามกระปุกคุณสั่งมาพี่ฝนก็จะทำเดี๋ยวนั้นเลยคุณแล้วส่งไปให้เก็บได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะคุณ
เออ เออ ครับอ่านะครับติดต่อยังไงพี่
จ้า ค่ะ ติดต่อทางเบอร์โทรพี่ฝน
อ่า
ได้นะคะ เข้ามาที่เฟซก็ได้ค่ะ
เออ
ฝนมณีกดภาษาไทยก็ขึ้นแล้วค่ะ
อ่าโอ้
ผู้หญิงสวยๆหน้าตาดีๆ
นั่นแหละนะครับเจ้าแม่เจ้าแม่แถวดำเนินสะดวก <laughs> ครับ
<chuckles> ใช่ ใช่ใช่ พาเที่ยวได้พาเที่ยวได้แล้วก็เลี้ยวไปหลอนเนาะ
เออเออ ได้เดี๋ยววันหลังไปชิมถึงที่เลยน้ำพริกพี่ฝน
จ้ะ ประมาณนี้ ได้ค่ะคุณได้ค่ะ
นะ ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ฝนนะ
จ้า ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณเนตร
ครับสวัสดีครับ
จ้าค่ะ